คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวป้อมก็จะมาพูดนะคะ ถึงเรื่องสำเร็จได้ถ้าคุณรู้วิธีคิดนะคะ เพราะจะบอกเลยนะคะ วิธีคิดจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ คิดลงมือทำนะคะ แล้วรู้สึกนะคะ ตามไปด้วยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วจะทำแบบไหนล่ะ จะคิดแบบไหนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ บางทีนะคะ เราไปฟัง คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามาเล่าชีวิตของเขาให้เราฟังใช่ไหมโอ้โหทำไมเขาเก่งจังเลยนะคะอ๋อเขาคิดแบบนี้เหรอเขามีเป้าหมายนะคะเขาไม่ละกับเป้าหมายเขาเขียนนะคะเขาเขียนแผนออกมาเลยนะคะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยเป้าใหญ่เขาต้องการมีเป้าย่อยเขาต่อเดือนต่อวันเขาทำยังไงนะคะแล้วเขาก็ลงมือทำนะคะ ทำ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 นะคะแล้วเขาก็เกิดผลนะคะแต่พอเราเอามาทำทำไมเราไม่เกิดผลนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าความคิดของเราอ่ะยังเรายังไม่รู้สึกไงคะเรายังไม่รู้สึกกับสิ่งที่เราคิดนะคะเรายังต้านกันอยู่นะคะเรายังบอกกับตัวเองเลยว่าฉันจะทำได้หรอมันยากนะนะคะแล้วก็มีเสียงรอบข้างนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากนะคะไหนจะมาเจอกับเสียงของตัวเองนะคะเสียงของตัวเองก็คือเอ่อเสียงของสมองนะคะป้อมจะบอกเลยสมองเนี่ยเขาจะคอยปกป้องเรานะคะเขาก็จะคอยบล็อกนะคะในสิ่งถ้าเราไม่เคยทำนะคะ อะไรที่เราไม่เคยทำหรือเราเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆสมองเขาจะบอกเราเลยนะว่าอย่าทำเลยนะคะเดี๋ยวเธอก็จะล้มเหลวเหมือนที่เคยเคยทำนะคะหรือเธอไม่ใช่คนพูดเก่งนะเธอไม่ใช่คนสวยนะเธออ่านู่นนี่นั่นสารพัดที่สมองเขาจะมาบล็อกเรานะคะเพราะทำไมสมองเขาถึงบล็อกเราเพราะเรานั่นแหละเป็นคนพูดให้กับตัวเองเรื่อยๆจนสมองเขาจดจำนะคะอย่างเราจะชอบพูดเลยว่าฉันไม่เก่งหรอกนะคะฉันความจำไม่ดีนะคะฉันเป็นคนเอ่อ เหมือนเราจะชอบบอกกับตัวเองว่าเราพูดไม่เก่งนะคะเราไม่สวยนะคะเราบุคลิกภาพไม่ดีนู่นนี่นั่นที่เราจะสารพัดนะคะเวลาที่เราทำผิดนะคะเวลาที่เราเอ่อเหมือนทำงานพลาดเราก็จะชอบบอกตัวเองว่าอุ้ยอย่างนี้แหละฉันนะทำไมฉันซื่อบื้อจังเลยฉันขี้หลงขี้ลืมนี่แหละค่ะคุณไปใส่นะคำพูดอย่างนี้ของคุณประจำอะ ไปใส่จนสมองเขารับไปแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นคุณคือคนแบบนั้นแล้วก็จิตใต้สำนึกความรู้สึกของคุณนะเขารับไปแล้วค่ะว่าคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ ให้คุณปรับนะคะปรับคำพูดของคุณใหม่ ฉันทำได้นะคะฉันทำได้สบายมากนะคะ อาจจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จนะคะจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ฉันเพิ่มรายได้ฉันเป็นคนเก่งฉันมีความสามารถฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนมีออร่าเราพูดไปเลยค่ะพูดให้ตัวเองนะคะ จนคุณพูดไปเรื่อยๆสมองนะคะเขาก็จะคอยตามเรานะคะเขาก็จะเชื่อนะคะแล้วมันก็จะส่งไปสู่ความรู้สึกของเราแล้วเราก็จะมีความรู้สึกด้วยว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆอ่ะทุกคนนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันเก่งฉันสามารถนะฉันทำได้นะแล้วคุณจะรู้เลยว่าปาฏิหาริย์จะเกิดกับคุณค่ะคุณจะรู้เลยว่าโอ้มันก็ไม่ได้ยากนะฉันก็ทำง่ายเพียงแต่ฉันน่ะไปใช้คำพูดนะคะไปใช้คำพูดด้านลบๆกับตัวเองมากเกินไปนี่แหละค่ะนะคะคนสำเร็จเขาจะคิดบวกนะคะเขาจะคิดว่าเขาทำได้เป็นไปได้นะทุกคนแล้วเขานะคะ ก็จะลงมือทำนะคะลงมือทำโดยที่เวลาที่เขาทำเขาจะไม่สั่นคลอนต่อเป้าหมาย เขาจะไม่มีเสียงในใจเสียงในหัวเขาเลยว่าทำไม่ได้นะคะเขาจะบอกตัวเองว่าทำได้ทำได้ทำได้นะคะเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าระหว่างทางที่เราเดินเราบอกตัวเองหรือเปล่าว่าเราทำได้ทำได้หรือเราบอกกับตัวเองว่ามันจะได้ไหมมันจะสำเร็จไหมทำไมยังไม่เห็นนะคะทำไมฉันยังไม่สำเร็จเลยฉันทำมาตั้งนานแล้วนะนะคะเพราะคุณก็ไม่ได้ใส่ความรู้สึกความสำเร็จคนสำเร็จลงไปนะคะเพราะคนที่สำเร็จน่ะ เขานะคะก่อนที่เขาจะสำเร็จน่ะ เขามีจินตนาการเขาว่าเขาวาดภาพในหัวเลยนะคะว่าถ้าเขาสำเร็จน่ะเขาจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะก็คือเขาสวมการเป็นในการที่จะเป็นคนสำเร็จนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีคิดของเรามันจะต่างกับเขาตรงจุดนี้นะคะทุกคนให้เราปรับนะคะปรับความคิดปรับคำพูดนะคะแล้วก็นะคะ ปรับความรู้สึกเราด้วยว่าเราเป็นคนคนนั้นนะคะทุกคนนะคะ กดกระดิ่งนะคะกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามป้อมไว้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าป้อมก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ